เป็นหยังจังมักผู้เฒ่าก็
ส่วนตัวค่ะชอบชอบชอบคนมีอายุอยู่แล้วค่ะ
เด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของเฮา
สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ <laughs> พ้อกันอีกพี่น้องเมื่อนี้เขาสิมาสัมภาษณ์สด สัมภาษณ์สดคนบางคน <laughs> อีนางซื้อจังไดก็
ชื่อบุ๋มบิ๋มค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่
อายุจะเข้าเลขสามแล้วค่ะ
ซื้อจังไดก็
ชื่อบุ๋มบิ๋มค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่
จะเลขสามแล้วค่ะ
โอ้แก่แล้วตัวนี้ <laughs> เขาพ้อกันอยู่ไสก็ว่า
ที่เกาะล้านค่ะ
<laughs> มาเฮ็ดหยังก่อล้าน
มาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวค่ะเลยมาเจอกันเนาะ
เขาพ่ออีสานบ่เจ้าอยู่เกาะล้าน <laughs> อีสานบ่เจ้ากับพ่อเขาอยู่เกาะล้าน
ปิ๊งเลยไหมคะ
<laughs>
<laughs>
พ้อกันจากปีแล้วก็
รวมๆก็ประมาณสิบสองปีแล้วค่ะ
สิบสองปี โอ้โดนแล้วตัวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สิบสองปีพี่น้อง
นานมากเลยเนาะ ไม่คิดด้วยว่าจะนานขนาดนี้ สิบสองปีแล้วค่ะ
สิบสองปีนี่มีลูกจากคนก็
ลูกสองคนค่ะ
ลูกสองคน ถามอีหลีว่าเป็นอย่างจังมักผู้เฒ่าก็
ส่วนตัวค่ะชอบชอบชอบคนมีอายุอยู่แล้วค่ะ เพราะคิดว่าคนมีอายุเนาะแบบ ไม่ลอกแลกอะค่ะ แล้วเออมีความเมตตามีแบบ เรื่องอุปถัมภ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ไม่หลักลอยอะเนาะ <laughs> ไม่เหมือนวัยรุ่นหรือว่าวัยที่ใกล้เคียงกันอะเนาะก็จะคุยกันลำบากอะ ก็ไม่เป็นปัญหา เรื่องอายุนะคะ
แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ถามอีหลีอีหลอ ว่าเป็นอย่างจังมักโตในโตอีสานบ่เจ้าเนี่ยมักอีหยังเป็นพิเศษนะ
ก็ตามใจค่ะ ใส่ใจทุกรายละเอียด พึ่งพาอาศัยทางจิตใจยามทุกกายทุกใจก็สามารถ สามารถปรึกษาสามารถพูดคุยได้ค่ะ อยากได้อะไรก็ได้ดังใจ
มันแมนบ่เนาะบัดนี้
อาจ
<laughs> กูคือบ่มีหยังให้วะ
อาจจะเป็นคนไม่หวานนะคะ เป็นคนพูดตรงๆ เป็นคนอย่างเงี้ยโผงผาง แต่ว่าลึกๆคือรู้ว่าเขาตามใจเอาใจเออทำให้ได้ทุกอย่างอะค่ะ
พี่น้องเชื่อบ่
เรื่องจริง <laughs> ไม่งั้นอยู่ไม่ได้จนเป็นสิบสองปีอะเนาะเออก็คิดเอาเองแล้วกัน มันไม่ใช่ คือมันหลายปัจจัยรวมกันอะในตัวเขารวมๆก็ก็ดีอะค่ะ
ปีใหม่อยากวางโปรแกรมไปเที่ยวไสบ่เกาะ
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ ก็เที่ยวมาหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ว่าจะภาคเหนืออีสานใต้ก็ไปมาแล้วเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านก็ไปมาหมดแล้วค่ะ เนาะละแวกใกล้ๆประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่คิดค่ะ
โอ้อีสานบ่เจ้าเป็นขาล่องปานนั้นที <laughs> ว่าพี่น้องอยากรู้บ่ว่าอีสานบ่เจ้าอายุเท่าใดเห็นคนคอมเมนต์มาเยอะ <laughs> เรื่องอายุอาน้ำเนาะพี่น้อง <laughs> อีสานบ่เจ้าบ่หลายดอกเปล่าซ้ำน้อยห้าสิบห้าซื่อๆดอก
เบาเบาเหลือน้อยเปล่า
<laughs> นี่ก็เป็นประวัติโดยสังเขปโดยย่อๆ ของครอบครัวอีสานบ่เจ้าเนาะพี่น้องก็มีทุกข์มีสุขปะปนกันไปนะพี่น้องสิให้มัน perfect ซุอย่างมันก็บ่มีดอกครอบครัวเนาะ <laughs> ให้ก็ลิ้นกับแขวนี่แหละ <laughs> มีกระทบกระทั่งกันบ้างก็ธรรมดา <laughs> หลายแน่หน่อยแน่ชีวิตครอบครัว <laughs> สิ perfect บ่มี ในโลกนี้บ่มีดอก perfect อ่ะครอบครัว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นไงพี่น้อง <laughs> ชีวิตครอบครัวอีสานบ่เจ้าก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเด้ออีสานบ่เจ้าสิพยายามสรรหา พยายามเฮ็ดเพื่อครอบครัวเนาะผู้ใดสิเอาไปเป็นตัวอย่างไปเป็นแบบอย่าง <laughs> ก็เอาไปโลด <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม ช่องอีสานบ่เจ้าเนาะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้อีสานบ่เจ้าด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ต้อง